สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นข่าวของทาง Manchester United นะคะ ทางเอริก เทนฮากนะคะ เฮดโค้ชของ Manchester United นะคะ ได้กล่าวชมเชยแฮร์รี่ แม็กไกวร์ปราการหลังนะคะ ทีมชาติอังกฤษที่สามารถปรับตัวจนเล่นในรูปแบบที่เขาต้องการได้สำเร็จค่ะ แนวรับวัย สามสิบ ปีนะคะ ได้โอกาสกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะคะ ในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อศูนย์ หลังจากที่ต้องเป็นตัวสำรองนะคะ ของคู่กองหลังลาฟาเอล วารานนะคะ และลิซานโด มาร์ติเนสนะคะ และทำผลงานได้เป็นที่น่าพึงพอใจในสายตากุนซือนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะว่าในนัดถัดไปเนี่ย ทางแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะคะ จะได้มีชื่อเป็นตัวจริงไหม หรือว่าจะต้องตกเป็นที่นั่งสำรองอีกค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ เฮดโค้ชของแมนซิตี้นะคะ กล่าวยกย่องเออร์ลิง ฮาแลนด์นะคะ ว่ามีทักษะทำประตูอยู่ในระดับเดียวกับลีโอเนล เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโดนะคะ สองสุดยอดนักเตะแห่งยุคนะคะ ทีมเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะเก็บ สาม คะแนนจากการชนะเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง โดยในเกมดังกล่าวนะคะ ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปี ยิงไปทั้งหมด สอง ประตูนะคะ ทำให้เขาเนี่ยขยับขึ้นไปยิงรวมทั้งหมด สามสิบ ประตูแล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สามกันเลยนะคะ เป็นข่าวของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะคะ ที่พบกับ เอเวอร์ตัน นะคะ ในครึ่งแรกนะคะ เป็นฝั่งของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะคะ ที่แทบจะพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ จนในนาทีที่ สามสิบหก นะคะ ก็สามารถทำประตูได้โดย แม็กโทมิเน่ นะคะ ทำให้ปีศาจแดงเนี่ยนำไปก่อนที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วต่อมาในครึ่งหลังนะคะ มาบวกลูกที่สองเพิ่มได้อีกในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ โดยมาซิยานนะคะโดยมีแอสซิสต์เป็นมาคัส แรดฟอร์ดนะคะ ทำให้ปีศาจแดงเนี่ยหนีห่างไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ และหลังจากนาทีนั้นนะคะ ก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีกนะคะ ทำให้ปีศาจแดงนะคะ เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มีคะแนนอยู่ที่ ห้าสิบหก คะแนนค่ะ อยู่รั้งอันดับ สี่ นะคะ ส่วนเอเวอร์ตันนะคะ ก็ยังอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด และมีคะแนน ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่าเดิมค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สี่กันเลยนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ เฮดโค้ชของแมนซิตี้เนี่ยยอมรับว่ารู้สึกดีใจนะคะ ที่เห็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะคะ ได้กลับมาคุมทีมอีกครั้ง ซูเปอร์แฟรงค์นะคะ ได้รับตำแหน่งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีนะคะ แทนที่เกรแฮมพอตเตอร์ โดยจะทำหน้าที่จนจบฤดูกาล ซึ่งกวาร์ดิโอลานะคะ เผยว่าเขาคุยกับแลมพาร์ดนะคะ ตลอดและดีใจที่เห็นอดีตมิดฟิลด์ของทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้กลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้ง และทางกวาร์ดิโอลานะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าเราคุยกันตลอดนะคะ ตอนที่เขาคุมเอเวอร์ตัน เป็นเรื่องที่ดีที่เขาได้กลับมาอีกครั้ง เป็นโอกาสครั้งใหม่กับสโมสรที่เขารักนะคะ และเป็นความท้าทายของเขาด้วย ยังไงก็ต้องรอดูฟอร์มของเชลซีนะคะ หลังจากที่มีโค้ชคนใหม่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะคะ ว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาจะเป็นยังไงค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ โมฮัมเหม็ดซินูนะคะ เอเย่นของโซฟิยานอัมราบัตนะคะ ยืนยันว่าฟิออเรนติน่านะคะ ให้คำมั่นพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีนะคะ กลายเป็นดาวเด่นประจำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา หลังมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติโมร็อกโกนะคะ ทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ทำให้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมเนี่ย เขาได้รับความสนใจมากจากหลายทีมในยุโรปนะคะ ตามการเปิดเผยของนอร์ดินอัมราบัตนะคะ พี่ชายเผยว่านักเตะเนี่ยได้รับการทาบทามจากทั้งบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แต่ทว่าข้อเสนอนะคะยังไม่ดีพอที่ม่วงมหากาฬนะคะ จะยอมปล่อยช่วงกลางฤดูกาลค่ะ แต่เอเย่นนะคะ ยืนยันว่ามีโอกาสดีที่นักเตะจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย